สวัสดีครับผมก็กลับมาพบกับผมแล้วโตเต๋ วันนี้ผมจะมาเก็บสะเดานะครับเพื่อนๆ พอดีช่วงนี้สะเดาออกดอกเนาะ ตาอยู่ ต่างจังหวัดก็พอจะหาอยู่หากินไปนะครับ น่าจะเห็นอยู่มั้ง สะเดาก็เป็น พืชหรือผักชนิดนึงที่อร่อยนะครับ ได้จะต้องปีนขึ้นมั้ง ขึ้นไปเก็บ ต้นนี้ผมก็จะมาเก็บประจำทุกปีนะครับ รสชาติก็จะไม่ขมมากเท่าไหร่นะครับ ดอกสะเดา ต้นเขาก็อยู่แถวๆริมทางเลยนะครับ ลักษณะ ดอก สะเดา โอ้โห เยอะเลย หาแค่กินนะไม่ได้หาขายนะครับ ถ่ายใกล้ๆหน่อยให้ได้เห็นผมตัวเป็นๆ ได้เวลาปีนต้นสะเดาแล้ว น่าจะเห็นอยู่นะมุมประมาณนี้ ถุงพลาสติก ทีแรกผมว่าจะปีนต้นนะครับ แต่ว่าพอดี <laughs> เก็บเอาแค่ข้างล่าง ก็พอได้ลวกแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าเห็นตอนผมเด็ดหรือเปล่าเนาะ เดี๋ยวมาดู ดอกสะเดากัน นี่ครับ ได้ถุงหนึ่งเลย แค่กินนะไม่ได้เราไม่ได้หาขายนะครับ เดี๋ยวเราจะต้องไปเด็ดใบแก่ๆแบบนี้เขาออกสักหน่อยนึงเนาะ ครับ ด้านซ้ายมือก็เป็นบรรยากาศทุ่งนานะครับ ยังโอ้ เพียบเลย สะเดา ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาชมคลิปการเก็บ ดอกสะเดาของผม สำหรับเพื่อนท่านไหนชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ผมด้วยนะครับ สำหรับเพื่อนที่เข้ามาชมใหม่ก็ ฝากกดติดตามผมไว้เนาะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของผมว่าจะไป ทำคลิปเกี่ยวกับอะไรครับ เยอะจริงครับดอกสะเดา นี่ แต่ยอดแดงๆแบบนี้ <laughs> น่าจะขมมาก <laughs> นี่ยอดเขาไม่ค่อยแดงเท่าไหร่นะ เอาละเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวผมขอตัว ไปทำงานต่อก่อนนะครับ โอ้มีนกด้วย